นี่คุณย่าอยู่ห้องพีพีนะจ้าวันนี้คุณย่าอยู่ห้องพีพี เนี่ยห้องพีพีห้องสีฟ้าเลย มาอยู่เป็นเพื่อนพีพีภูผาแล้ววันนี้ ภูผาไปเอาการบ้านมาทำไปลูกไป ภูผา
อืม
เอาการบ้านมาทำคุณย่าจะช่วยดูให้ไง เมื่อวานคุณย่าทำมันถูกไหมลูก
ไม่รู้
เอ้าไม่ได้ตรวจบอกว่าคุณครูตรวจให้เราถูกหรือผิดลูกครับ
ไม่รู้จำคะแนนไม่ได้
โอ้เอามาให้คุณย่าดูหน่อยแล้วพ่อแชมป์จะได้เห็นนี่พ่อแชมป์ก็จะดูคลิปคุณย่าเลยนะ เดี๋ยวคุณย่าก็ส่งให้พ่อแชมป์ดูแล้วเนี่ย เร็วๆคนเก่งของคุณย่าเร็วๆวันนี้จะเล่นกับหลานก่อนไปบ้านย่าทวด ไปบ้านย่าทวดเนาะ นะภูผา ว่าคุณย่าจะสอนการบ้านภูผาได้หรือเปล่า เอามาให้คุณย่าอ่านก่อนไปเร็วลูกเรื่องไหนกระเป๋าน้องล่ะ ในกระเป๋าน้องภูผา กระเป๋าน้องอยู่ไหน ไปเร็วเร็วเอามาเร็วคนเก่งเลย แบกมาเลยว่าทำการบ้านกี่หน้าวันนี้หน้ากระดาษกี่หน้า จะช่วยหลานทำการบ้านหน่อยวันนี้ ทำเป็นไหมดอก ทำการบ้านเป็นไหมน้อภูผาเอ้ย มีแต่คนเล่นโทรศัพท์เลย พีพีก็เล่นโทรศัพท์พ่อผาก็เล่นโทรศัพท์ เล่นกันไปเล่นกันมา เอาไว้ก่อนลูกไปเอาการบ้านไหมคุณย่าดูก่อนไว้ลูกไว้ ไว้เดี๋ยวแม่ไม่มาง่ายเดี๋ยวคุณย่าดูให้ไปลูกคนเก่งเร็ว พาผู้คนเก่ง ไปลูกไว้ เอามาคุณย่าจะได้ดูให้ จะได้ดูการบ้านให้ภูผา ไปแล้ว
อยู่ไหน
เอาน้องผาไว้ไหนกระเป๋าตัวเองโอ้ถามใคร
จะกลับยัง รีบกลับ ฮะ รีบกลับ
แม่ทำงานยังไม่เสร็จ
มั่วเขาไปกินหมูกระทะ
ใครไปกินหมูกระทะ
แม่
ไปกินหมูกระทะที่ไหนหรอ
เอ้า มันจะมีที่ไหนล่ะ กินแล้ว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 
แม่ไปกับโรงเรียน ก็แทนที่จะไปกับแม่อยู่กับทหารเลย
จะไปให้แมวบ้าง เอาให้แมวไปเอง ไปพาไปเอาการบ้านมาคุณย่าจะได้ดูไปเร็วๆ
อ๋อ มี
คุณย่าบอกให้ คุณย่าบอกให้ไปเอามาให้ดูก็ไม่เอามา
รีบมา
คุณ
เร็วรีบมา
รีบมาเราจะคุมแม่ยังไงได้คุณแม่ทำงาน ไปเอามาให้คุณย่าดูก็ได้เดี๋ยวลูกไปเร็วๆก็ทำงานที่โรงเรียนไง
ทำงาน ทำงานอะไรของคุณย่า ทำงานอะไรครับบอกว่าไปกินหมูกระทะ
ก็โรงเรียนเขาพาไปกินไอ้โง่
โรงเรียนพาไปกินไม่เป็นไรเขามีงานเสร็จเขาก็ไปกินได้ตัว
ปัญหาอะไรนักหนาวะ
พูดกับน้องให้พอๆหน่อยก็ได้ดอกพี เอามาเร็วคุณย่าจะดูให้ลูกครับ ไปดูการบ้านภูผาว่ามีอะไรมั่งเราจะได้สอนเป็นหรือเปล่า สอนให้น้องผาดูการบ้านก่อน สำนีก่อนได้จ้าเด้อเดี๋ยวเบิ่งการบ้านภูผาดูการบ้านภูผาจ้าภูผาทำการบ้านใกล้จะเสร็จแล้วจ้า เอาเหลือข้อเดียวลูกทำเลยลูกครับ นั่นแหละนั่นแหละตรงนั้นแหละอ่านเลยอ่านเหมือนคุณย่านั่นแหละข้อนั้นแหละ อ่านว่าอะไรนะคะนี่ กินปลา แดดเดียวทอดลูกเขียนลงไปทอด แม่ อยากกินทอดอยากกินปลา แดดเดียวทอด ต้องแบบอย่างนั้นแหละต้องแม่นแบบนั้นแหละ ภูผาทำการบ้านจะเสร็จแล้วครับภูผาเก่งมากลูก
เสร็จแล้ว
เก่งแล้วแล้วมีอันอื่นอีกไหมลูก
ไม่มีละ
บอกให้คุณย่าเปิดดูสิเผื่อมันมี
มันไม่มี
ตรงนี้แหละตรงนี้แหละ ยังไม่มีบอก
ไม่มีมันก็ต้องเขียน้แบบนี้ดิ
โอ
นี่การบ้านมันก็ต้องมี
ใช่ใช่ โอ้ต้องว่าเขียนกัน
อันนี้ก็ทำแล้วทำเมื่อวานกับคุณยาย
โอ้ครับครับ ทำกับคุณแม่ตัวดูสิมันถูกไหมทำกับคุณย่าเมื่อวานดู
เอ๊ะทำ ง้อทำกับแม่นี่ทำกับแม่
ทำกับแม่
ทำกับเมื่อวานทำ กับคุณย่าอีกอัน
โอ้เขาทำกับคุณย่าเสร็จแล้วครับเท่านี้แหละครับภูผาทำการบ้านเสร็จแล้วครับ แค่นี้แหละครับสวัสดีครับ